ตาต้องเราบ่ได้ตั้งใจหาแล้วยังได้ เมื่อคู่มือคู่วันเราได้
เห็ดดอกแรกของยายตุ้มนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดกอแดงบ่ยาย
เฮ็ดก็เด้
หรือเห็ดน้ำหมาก ญาติแมง
สองดอกเลย
นี่กำลังตูมๆ เอ้า ญาติพี่น้องเด้อนี่ขอเด้อจ้ะเด้อ
โอ้ยังบ่ได้จักเห็นจักดอกเลย
ได้บ่ดอกนี่ เปื่อยๆ ได้อยู่บ่ เห็ดถ่าน
จ้าเพิ่นนั่งเอาเอียงดอก
เอาเห็ด
ตั้งนี่แล้วบ่เห็น
เห็ดถ่านเท่า แต่เห็ดถ่านมันแข็งแรงนะ เห็ดดินแย่งพี่น้องอีกแล้ว ขอเด้อ ญาติกิ้งกือ เห็ดดินงามๆอีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดหยังพี่น้องอันนี้ อู้เห็ดผึ่ง เปื่อยเบิด กอแดงหนึ่งดอก เห็ดอีหยังนี่ อุ้ยเปื่อยอ่ะ ไว้ให้หอยกินซะเห็ดถ่านพี่น้อง คือบ่มีหมู่ หรือเขาเจ้ามาหาไปแล้วบ่ตอนเช้ามาตอนบ่ายเนี่ยค่ะพี่น้องอันนี้ เห็ดถ่านหนึ่งดอก มานำก้นเพิ่นก็ได้แบบนี้แหละพี่น้อง <laughs> เอาตื่มกันมองละดอกสองดอกดีใจเมดพี่น้องนึกว่าเห็ด ผึ้งเข้า เห็ดขี้จะดักขี้จะเดือนนี่นี่กินบ่ได้ เป็นไข้ละตอนไหน เอาดอกแรกของป่าที่สอง โอ้แย่งแย่งแย่ง ขอเด้อ ขอเด้อนี่เจ้าของพี่น้อง เห็ดดินพี่น้องเอ้ยดอกน้อยหนึ่ง อ้าว เห็ดขา เห็ดอันนี้ปิ้งป่นเด้อพี่น้องเด้อป่นใส่ปลาทู แซ่บแซ่บ เห็ดอย่างพี่น้อง โอ้ เปื่อย เห็ดอย่างผึ่งตะแห่ เปื่อย มีสองดอก น้ำหมากน้อย ได้มุงละดอกพี่น้องเอ้ยนี่เห็ดมือนี่เห็ดดิน <laughs> แต่จากหัวเนาะ หน้าโหลวะนี่ เออ ดอกนึง หน้างัวบ่ เปื่อย ได้อยู่บ่พี่น้องดอกนี่ โอ้ โอ้เห็ดผีเบื่อได้นี่ เห็ดผีเบื่อ ดีใจเบิดนึกว่าเห็ดปวกเห็ดอีหยังอันนี้ จ้า เห็ดลงน้ำฝน เปื่อย หน้าวัวนี่ได้ไหมนี่ ได้อยู่ เห็ดดิน เห็ดดินฐานเห็ดดินขานะพี่น้อง บางคนก็กินบางคนก็บ่กิน ยายตุ้มเอาไปปิ้งใส่ปลาทูแซ่บขนาดไม่มีขมเลย เก็บเล็กผสมน้อยพี่น้อง โอ้ย สองดอกหน่อยๆน่ารัก เก็บตรงน้ำฝนสองดอก น่าแหละ เห็ดก่อดอกนึง แย่งกันกับกิ้งกือ เห็ดถ่านพี่น้องโอ้ พี่น้องหลายแท้ ป้าขอเด้อ ดอกเดียวขลอ คือบ่มีหมู่ พี่น้องกิ้งกือ <laughs> แย่งกับกิ้งกือพี่น้อง ได้บ่ยาย ได้เห็ดยายโอ้
นี่เด
ยายนี่เห็ดไข่
อันใด
นี่
เฮ็ดไข่ระเบ้อไปปิ้ง
เห็ดไข่ปิ้งป่นใส่ปลาทูอู้แอมขนาด
ดอกเฮาเจ้าของนี่เนาะหน้าตาอย่าจับแห้งค่ะมันจะแห้ง
เออเต็มกระตาแล้วฮะ เออ น่าสิได้ อันนั้นอันนั้นกว่านี้จักน้อยเนาะยายเนาะ
จ้า
โอ้ยปิ้งป่นแซ่บขนาด เห็ดไข่หน้าเขียวบ่มีหมู่มันเนาะ
อมอน
เห็ดข่าก็ปิ้งป่นก็แซ่บเด้อยายรัด อืม เปื่อยหมดละพี่น้อง ได้ดอกหนึ่งญาติญาติหอย หน้าแหละ โอ้ เหลือหอยกิน เห็ดโก แมงกิน เห็ดอีหยังนี่นูนๆนี่แม่นเห็ดอยู่บ่ เบิ่งก่อนเด้อ โอ้เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่านนึ่งแซ่บ บ่แม่น เห็ด ขา ก็เห็ดมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่สิเมื่อละ เห็ดบ่ค่อยออก ตื่มกันหมู่ละดอกพี่น้องเห็ดดินอ้าแย่งกิ้งกือขอซะเด้อ กิ้งกือน้อยเด้อ <laughs> ได้ดอกงามๆอันนั้นน่ะอ้อ เห็ดดินเห็ดดิน เหลือแตะก้านดอกนี่ หน้าเล่เลยนี่ หน้าเล่อีหลี <laughs> สรุปเห็ดมื้อนี้เด้อพี่น้องอันนี้ของยายรัตเจ้าของรถที่พาเรามา
คิดฮอดสิอดเอาเนาะ
อันนี้ของยายตุ้มเด้อไหนของยายมอนมาดูซิ
รุ่นรุ่นแม่แม่ผัว
นี่ นี่
ม
อันนี้ของคุณยายโอ้
มอนเอาคิดฮอดผัว
หมานเด้
สาม
อ มีแต่ดอกงามๆน
สี่หนึ่งศูนย์
พี่นะพี่นะ
ะ
อัน
โอ้โห
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อันขับรถผ่านอันปั่นจักรยานผ่านไป
ดำดี
สามเจ็ด
สีไม่
ทางบ้านพี่สว
ไหมอะ
ตกเห็ดถ่าน
อยู่บ่ ฟ้าความคิดฮอดเราเนี่ยเราไปทางรถแล้วก็เงียบแต่คิดฮอดเราดิ
พอได้แกงค่ะแต่ละคน ยายตุ้มสิให้ยายมอนกับยายรัดแบ่งกันเด้อ
สาม
อันไม่ได้ไปทางนั้นเนี่ย
สามเจ็ด
งามไปได้เห็ดยาย
บ่
สองสามเจ็ดสามเห
ตุ้มนี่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 
อืมบ่
รอ สาม
ก็ขอ
อืม
เจ็ดสาม
จบคลิปหาเห็ดไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
สามเจ็ดนี่ของพี่
โอ้แล้ว
มื้อนี้
โนราแน่เลย
มีสำบายบ่เราเป็นโควิดติ
อสมรัศมีพามาหาเห็ด
อืม
ค่ะ ก็พอได้แกงค่ะแต่ละคน
อ่าเราอยู่สิเลยอยู่นครพนมติ
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ